สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับสู่ช่อง Crazy Variety Tv กันอีกครั้งหนึ่งนะครับมาคุยหลังเกมกันสักหน่อยนะครับในส่วนของเกมรอบแปดทีมสุดท้ายนั่นเองนะครับเหลืออีกนัดเดียวก้าวเดียวเท่านั้นเราจะได้ไปบอลโลกแล้วเยาวชนโลกของเราแต่นัดสุดท้ายนั้นดันไปเจอทางด้านของเกาหลีใต้นั่นเองนะครับเกาหลีใต้ก็เสือกนะครับอุตรินะครับไปแพ้ให้กับอิหร่านนะครับผมเอ่อสังงั้นนะครับ <laughs> เราก็ต้องมาจะโคจรเจอกับในส่วนของวัยรุ่นเกาหลีใต้เพราะว่าเกมอุ่นเครื่องก่อนทัวร์นาเมนต์จริงเราก็เคยเจอเกาหลีใต้มาแล้วนั่นเองครับเราโดนถล่มไป สามศูนย์ นะครับผม ในส่วนของนัดนี้นะครับโอ้โหต้นเกมก็เดือดเลยทีเดียวครับก็ยิงกันมันเลยก็ตีเสมอเอ่อทางด้านของ เกาหลีใต้ก็ยิงลูกครอสลูกฟรีคิกลูกนิ่งเนาะโอ้โหแม่ง แล้วมันก็โฉมมันตัวมันสูงใหญ่อย่างนี้นะเออนะครับแต่ถ้าเทียบกับไอ้นักเตะอิหร่านนักเตะอิหร่านนี่ดูตัวสูงใหญ่กว่ากว่าเกาหลีใต้นะแต่เกาหลีใต้พอเทียบกับนักเตะไทยเราก็ก็สูงใหญ่กันพอสมควรมีเซนเตอร์ตัวหนึ่งร้อยเก้าสิบกว่ากว่ามั้งเก้าสิบสองมั้งตัวใหญ่ชิบหายเลยนะครับผม นั่นเองนะครับ นำไปก่อนนะครับนำไปก่อนแล้วเราก็ ในส่วนเราก็ตีเสมอได้โอ้โหก็ เฮดังลั่น ลั่นสนามเลยเดียวแต่ในส่วนของ ลูกเกมนะเราก็สู้กับเกาหลีใต้ได้มันดีนะครับ เรื่องของสปีดบอลแต่ในเรื่องของ ความเป็นระบบของเกาหลีใต้อย่างที่บอกครับท่านผู้ชมเขาบีบกันแบบว่า ทำให้เราแบบว่า หาตัวออกบอลไม่ค่อยได้อะมันเล่นกันเร็วนะเราก็เล่นเร็วนะครับแต่ของเกาหลีใต้มันเร็วกว่าไงเออนั่นแหละแต่ผมมองว่าในส่วนของเด็กชุดเนี้ยน่าพัฒนาต่อยอดครับต่อยอดไปต่อได้นะอืมไปต่อได้ไม่เป็นไรครับไม่ต้องเสียใจครับผมมองว่าทรงบอลถือว่าโอเคนะครับโอเคนะครับมันไปเจอก็ต้องยอมรับว่าทัวร์นาเมนต์เนี้ย ยู สิบเจ็ด ปีทัวร์นาเมนต์เนี้ย เอ่อ เกาหลีใต้อะก็เป็นเต็งๆแชมป์เหมือนกันนั่นเองนะครับแต่ดูก่อนว่า มันถ้ามันไปโคจรเจอญี่ปุ่นมันจะเป็นยังไงเพราะเกาหลีใต้กับญี่ปุ่นแม่งก็เอากันอยู่นะเอาเรื่องกันอยู่นะครับญี่ปุ่นก็โคตรบอลเอเชียเหมือนกันนะก็มารอดูกันว่าจะเป็นอย่างไรนั่นเองครับอ่ะในส่วนของทีมชาติไทยเราก็พัฒนาต่อไปนะครับผมในเรื่องของ ความใจสู้ ในทัวร์นาเมนต์จริงความใจสู้พละกำลังผมมองว่าโอเคแล้วล่ะก็ปรับจูนในเรื่องของ ในเรื่องของความละเอียดในเรื่องของ การเล่นการเคลื่อนที่ในการเขาเรียกว่า anti anti pressing อ่ะเพราะว่าเวลาไอ้เกาหลีใต้มันบีบแม่งมันบีบจนให้เราไม่มีไม่ค่อยมีมุมออกบอลเลยนะครับเราต้อง เราต้องชิงจังหวะให้เร็วกว่านั่นเองครับหรือว่าเราก็จังหวะการออกบอลเราก็ต้องอ่าให้แม่นเนาะเพราะว่าแม่งเวลามันบีบผมเห็นแล้วโอ้โห วิ่งมาขยับขยับกันมาทีนึงบีบกัน ค่อนข้างจะ อ่าค่อนข้างจะเร็วเร็วเลยทีเดียวก็ต้องยอมรับในจุดนี้ของฝีเท้าของเกาหลีใต้เอาหน่อยไม่แต่ถามว่า มันห่างกันมากไหมไอ้บอลเด็กอะผมคิดว่าเราถ้าเราต่อยอดนะ มันมันไม่ได้ห่างกันขนาดนั้นแต่มันมันจะไปก้าวกระโดดก็ช่วง ยู ยี่สิบสามละ ยู ยี่สิบสามขยับไป ไป ไปยู อ่าไปบอลอ่าบอลผู้ใหญ่เนาะเออบอลบอลชุดใหญ่แล้วอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่ชุดนี้ผมมองว่าต่อยอดต่อยอดสู้ได้ดีแล้วก็ผลงาน ผลงานแล้วก็ทรงบอลถือว่าทำได้ดีนะครับผมเชื่อได้ว่าณตอนเนี้ยแฟนบอลไทยก็ใจชื้นมาบ้างแล้วว่ารุ่นเนี้ยเออโอเคต่อยอดไป ยู ยี่สิบ ไม่เป็นไรน้องๆชุดนี้ ยู สิบเจ็ด ปีอ่ะ ยังมีโอกาส เอ่อฟอร์มทีมหลายๆคนอ่าก็ฟอร์มทีมไปเล่น ยู ยี่สิบ ปีต่ออืม ยู ยี่สิบ ปีฟุตบอลโลก ยู ยี่สิบ ปีก็ยังรอน้องๆอยู่นะครับพอ ยู ยี่สิบ ปี อ่ามันก็ต่อยอดไป ยู ยี่สิบสาม ปีแล้วก็ขึ้นไปสู่ชุดใหญ่ได้เออนั่นแหละมันยังไม่สายครับมันยังไม่สาย ยู สิบเจ็ด ปีมันเป็นจุดเริ่มต้นแล้วเป็นจุดเริ่มต้นที่ถือว่าโอเคเลยนะครับโอเคเลยในเรื่องของภาพรวมเราไปเจอ ของแข็งเอออันนี้ก็ต้องยอมรับมันไปเจอของแข็งไปเจอโอ้โหเราเข้ารอบน็อกเอาท์ไปเจอของแข็งก็ไม่ง่ายเนาะไปแก้ตัว เด็กๆเหล่านี้ ฟอร์มทีมดีๆทำทีมต่อยอดอย่างต่อเนื่องนะครับต่อเนื่องดีๆนะครับน้องๆรักษาวินัยแล้วก็พัฒนาฝีเท้าต่อไป แล้วไปต่อยอดในเยาวชน ยู ยี่สิบ ปีต่อไปครับผมเอ่อเชื่อแน่ว่าแฟนบอลไทยพร้อมส่งแรงใจแน่นอนใจสู้แล้วก็วิ่งไม่มีหมดในทัวร์นาเมนต์จริงเนี่ยผมตอนแรกผมก็ยังเป็นห่วงนะเจอเกาหลีใต้นัดตอนอุ่นเครื่อง เจอไปสามศูนย์ผมว่าเอ้ย เล่นกันแบบว่าวิ่งกันขยับนู่นนี่นั่นแต่พอเอาทัวร์นาเมนต์จริงเฮ้ย ไม่เลวเลยทีเดียวเออไม่เลวเลยทีเดียวใจสู้มีความฟิตนี่แหละครับปรับเรื่องของความละเอียดในการรับส่งบอลในการเคลื่อนที่ให้แม่นยำในการติกี้ตะก้าให้เร็วปรับในเรื่องของ speed อะ ให้เร็ว ผมเชื่อได้ว่าถ้าเร็วให้มันเท่ากับไอ้ไอ้เกาหลีอีกหน่อยนึงนะผมว่าสู้กับมันได้ดีเลยแหละนะครับผมเพราะช่วงต้นครึ่ง เวลาแรกเราก็สู้กับมันได้ดีนะเออนะครับดูมันดีแต่ <coughs> ก็ต้องยอมรับว่า ไอ้เกาหลีมันแม่นในเรื่องของการรับส่งบอลเนาะการรับส่งบอลการครอสบอลอะไรอย่างเงี้ยนะครับค่อนข้างจะละเอียดเออละเอียดกว่าเราอันนี้ก็ต้องยอมรับนะเราก็ไปปรับแค่เรื่องนี้เองนะครับแค่เรื่องนี้เรื่องพละกำลังเริ่มจะเทียบเท่าได้บ้างแล้ว physical เสริมอีกหน่อยนะครับแล้วก็เอ่อเอ่อความเร็วก็ถือว่าโอเคระดับหนึ่งเราก็ปรับในเรื่องของ speed การส่งบอลเอ่อเน้น ถ้าเราปรับเรื่องเราสามารถส่งบอลเคาะบอลกันจังหวะเดียวแล้วเคลื่อนที่ตามอ่ะเคลื่อนที่ตามเป็นกลุ่มได้นะแม่นยำแล้วก็ปุ๊บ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 แล้วเข้าไปจบได้อย่างเงี้ยผมคิดว่าเนี่ยจุดเนี้ยมันจะเป็นจุดเปลี่ยน ที่สำคัญของเราเลยทีเดียวอ่ะถือว่าภาพรวมถือว่าผ่านครับผ่านแล้วสามารถไปต่อยอดในชุด ยู ยี่สิบ น้องๆไปแก้ตัวในชุด ยู ยี่สิบ ปีฟุตบอลโลกได้อีกครั้งหนึ่งไม่เป็นไรไม่เป็นไรสู้ต่อไปนะเชื่อว่าแฟนบอลส่วนใหญ่เห็นศักยภาพแล้วว่าท่านน้องๆตั้งใจมุ่งมั่น ทำได้อยู่แล้วอ่านั่นเองนะครับโอเคไหมผมไม่เสียใจเลยถ้าเล่นกันแบบนี้ผมไม่เสียใจเลยแพ้เกาหลีช่างมันเดี๋ยวมัน จะพัฒนาขึ้นต่อยอดไปเรื่อยๆเออเราได้เจอเกาหลีโอ้เกาหลีมันเล่นอย่างนี้เราจะปรับพัฒนาให้มันสู้กับมันได้ในอนาคตอะไรเงี้ยเราก็ว่ากันต่อไปนั่นเองนะครับอ่ะอาจจะไม่ได้ไป ยู สิบเจ็ด แต่ก็ไม่แน่ ยู ยี่สิบ อาจจะได้ไปก็ได้ เฮ้ยเพราะ ยู ยี่สิบ ประวัติศาสตร์เรายังไม่เคยได้ไปเลยนะครับเออเราจะสร้างประวัติศาสตร์ใน ยู ยี่สิบ ก็ได้นะครับไม่เป็นไรอีกสองปีรู้สึกว่าบอลเยาวชนจะแข่งทุกๆสองปีไหมถ้าจำไม่ผิดนะครับอ่ะประมาณนี้เนาะโอเคครับสู้ต่อไปช้างศึกของเราอนาคตเพราะว่า ยู สิบเจ็ด เนี่ยเราให้ความสำคัญมาถูกทางละ ยู สิบเจ็ด ในชิงแชมป์เอเชีย ยู ยี่สิบ ไป ยู ยี่สิบสาม ปีเนี่ยบอลโลกนั่นแหละครับ เส้นทางสู่บอลโลกอย่างแท้จริงเพราะระดับเอเชียมันเป็นก้าวแรกสู่ตัวฟุตบอลโลกนั่นเองนะครับท่านผู้ชมโอเคครับสู้ต่อไป สู้ๆไทยแลนด์อืม